สวัสดีครับ อยู่กับ krubom นะครับใน EP ที่ 2 เกี่ยวกับเว็บ Canva นะครับ หลังจากที่เราสร้างหน้าต่างๆ และส่วนต่างๆไปแล้วครับ เราจะต้องมาทำการแก้ไขหน้าและส่วนต่างๆนะครับ ให้เราคลิกไปที่หน้าที่ 1 ของเราครับ แล้วคลิกไปที่ 3 จุดครับ แล้วเราก็ไปตรงคำว่าเปลี่ยนชื่อหน้านะครับ เราก็คลิกไปที่รูปดินสอครับ ผมจะพิมพ์ไปว่าหน้าแรกเราจะได้มีความเข้าใจตรงกันครับ แล้วก็กด Enter ได้เลยนะครับก็จะหน้าที่ 1 ก็จะขึ้นว่าหน้าแรกครับ คลิกไปที่หน้าที่ 2 ครับ ก็เปลี่ยนครับเป็นเกี่ยวกับ krubom โอเค กด Enter ครับ ก็เรียบร้อยครับ ไปหน้าที่ 3 ครับ หน้าที่ 3 เราก็แก้ไขครับ คลิกที่ 3 จุดเหมือนเดิมครับ บอกว่าเป็นเนื้อหา เนื้อหาครับ กด Enter ก็เรียบร้อยครับ หน้าที่ 4 ครับก็จะเป็นสื่อการเรียนรู้ก็กดไปที่ 3 จุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็สื่อการเรียนรู้ การที่เราจะตั้งชื่อหน้าแบบนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำการเชื่อมโยงได้ถูกต้องนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นชิ้นงานนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วกด Enter นะครับ ต่อไปครับ หน้านี้ถัดมาครับ ก็จะเป็นหน้าส่วนของภาพกิจกรรม ต่อไปหน้าที่ 3 ครับ การประเมิน โอเค เรียบร้อยครับ เราก็จะได้หน้าแต่ละหน้า เราลองกลับไปดูที่หน้าที่ 1 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นหน้าแรกนะครับ ก็จะเป็นหน้าเมนูต่างๆ พอกดหน้านี้เสร็จก็จะเป็นหน้าเกี่ยวกับ krubom นะครับ หน้าเกี่ยวกับ krubom นี้จะมีส่วนนะครับ ที่เราทำเป็นส่วนๆไว้นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ 2ส่วนที่ 3 อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนหน้าถัดมาก็จะเป็นหน้าเนื้อหา หน้าที่ 4 ก็จะเป็นหน้าสื่อการเรียนรู้นะครับ เราจะมีหน้าต่างๆเหล่านี้ แล้วเราจะทำการเชื่อมโยงอย่างไรครับ ให้เรามาหน้าแรกครับ พอกดมาที่หน้าแรกแล้ว คลิกลงไปที่ตัวอักษรครับ การเชื่อมโยงในเว็บไซต์จะมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบนะครับ อย่างที่ 1 ก็คือเชื่อมโยงภายในครับ ก็คือภายในหน้าเว็บของเราเอง จากหน้า 1 ไปหน้า 2 ไปหน้า 3 หรือจะไปส่วนต่างๆของหน้านั้นก็ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งครับก็คือลิงก์ภายนอกก็คือเราสามารถเชื่อมโยงไปยัง Facebook YouTube Instagram หรือในส่วนอื่นๆของเราก็ว่ากันไป โอเค งั้นเราลองไปลิงก์ภายในดูก่อน มาที่หน้าที่1นะครับ แล้วกดคำว่าเกี่ยวกับ krubom นะครับพอกดคำว่าเกี่ยวกับ krubom เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการคลิกขวาครับ แล้วเลือกไปคำว่าลิงก์นะครับ กดไปตรงคำว่าลิงก์เขาจะปรากฏลิงก์ขึ้นมาครับว่าเราอยากไปหน้าไหน ก็เราก็จะมีชื่อหน้าของเราที่เราทำการเปลี่ยนไว้แล้วเมื่อกี้นะครับ ผมจะลิงก์ไปที่หน้าที่ 2 ครับ เกี่ยวกับ krubom แต่ถ้าเกิดเราอยากลิงก์ไปส่วนไหน เราสามารถลิงก์ไปส่วนนั้นได้นะครับ แต่ผมจะเอาไปแค่ที่หน้า เกี่ยวกับ krubom เป็นลิงก์ไปที่หน้านั้นก่อนนะครับ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยไปลิงก์เชื่อมโยงภายในกันต่อครับ แล้วเราก็กดเสร็จสิ้นครับ โอเค ต่อไปครับทำส่วนถัดมาครับ ส่วนที่2ครับ เนื้อหาวิชาครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ คลิกขวาแล้วกดลิงก์ครับ แล้วเราก็เลือกลงไปที่หน้าเนื้อหาครับ กดเสร็จสิ้นครับ ต่อไปสื่อการเรียนรู้ครับ ก็ทำการคลิกขวากดลิงก์ครับ แล้วเลื่อนไปหน้าที่ 4 ครับ สื่อการเรียนรู้ หน้าที่ 5 ครับ ชิ้นงาน ก็กดลิงก์ครับ แล้วก็ไปหน้าชิ้นงาน แล้วก็กดเสร็จสิ้นครับ ภาพกิจกรรมนะครับ ก็ทำการคลิกขวากดลิงก์ครับ แล้วเลือกไปหน้าภาพกิจกรรม เสร็จสิ้นนะครับ ต่อไปการประเมินครับ ก็กดคลิกขวากดลิงก์นะครับ แล้วเลือกไปเรื่องของการประเมิน โอเค กดเสร็จสิ้นครับ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์ภายในครับ หลังจากที่เราทำเมนูลิงก์ภายในไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันยังมีอีกส่วนหนึ่งครับ คือส่วนเกี่ยวกับ krubom ถ้าเกิดเราลิงก์มาหน้านี้ครับ ก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีข้อมูลพื้นฐาน แล้วก็มีประวัติส่วนตัว มีประวัติการทำงานแบบนี้ครับ มันจะสามารถลิงก์ภายในหน้าเดียวกันในส่วนเดียวกันแบบนี้ได้ไหม ได้นะครับ งั้นเรามาลองดูวิธีการครับ คือผมจะทำการสร้างกล่องข้อความให้ก่อนนะครับผมจะทำการสร้างกล่องข้อความขึ้นมา 3 กล่องข้อความครับ คลิกที่เมนูกล่องข้อความครับ แล้วผมก็เพิ่มหัวเรื่องไป 3 อันนะครับ อันที่ 1 2 3 แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราสามารถปรับขนาดได้ผมขอลองปรับขนาดให้เล็กลงนิดนึงก่อนนะครับ ดับเบิลคลิกลงไปแล้วก็เลือกขนาดนะครับ เป็นสัก 30 แล้วกัน โอเค อันนี้ผมลบทิ้งนะครับ แล้วผมก็ทำการ Copy ครับ Ctrl C Ctrl V 3 หัวข้อครับ เพราะว่าเรามี 3 หัวข้อด้วยกัน ผมจะทำเป็นหัวข้อเรียงกันแบบนี้แล้วกันนะ 1 2 3 นะครับ นี่ อันแรกก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐาน ผมจะพิมพ์ไว้แบบนี้นะครับ มันจะเหมือนคล้ายๆกับด้านบนนะ ที่เราจะลิงก์ไป แต่อันนี้จะเป็นการลิงก์ในส่วนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของประวัติส่วนตัว อันนี้ประวัติการทำงาน โอเค จะเห็นว่าเรามี 3 ปุ่มในลักษณะนี้ใช่ไหมครับ ผมจะทำการลิงก์แบบเดิมครับ ก็ทำการคลิกขวาเหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้เราจะลิงก์ไปในส่วนของ หน้าตัวเองนี่เห็นไหมครับ เกี่ยวกับนะครับ แล้วก็มีลูกศรเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ เราทำการคลิกลงไปครับ แล้วก็มันจะเกิดส่วนขยายขึ้นครับ คลิกลงไปปุ๊บแล้วก็เราจะไปส่วนไหนล่ะก็จะไปส่วนที่2นะครับ แล้วก็กดเสร็จครับต่อไปประวัติส่วนตัวครับทำการกดคลิกขวากดลิงก์ครับแล้วก็ทำการเลือกในส่วนนั้นนะครับไปส่วนที่3ถ้าเราไม่เอาเราก็แก้ไขนะครับก็กดไปที่แก้ไขใหม่นะครับ คลิกขวาใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็ กดไปที่แก้ไขลิงก์นะครับตรงนี้เราลบทิ้งก่อนครับ แล้วเราก็ไปเลือกในส่วนที่3นะครับกดเสร็จสิ้นต่อไปการทำงานครับก็คลิกไปที่คลิกขวา กดลิงก์นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของเกี่ยวกับ krubom แล้วไปส่วนที่4กดเสร็จสิ้นครับเมื่อเราคลิกปุ่มแต่ละปุ่มเหล่านี้ครับ มันก็จะเชื่อมมาตรงหน้านี้ส่วนหน้านี้ครับผมขอเพิ่มเมนูนิดนึงครับไปยังองค์ประกอบครับแล้วผมจะพิมพ์คำว่าเมนูกลับ เมนูกลับนะครับเมนูกลับคืออะไรครับก็หมายความว่าเราจะมีภาพภาพหนึ่งเพื่อกลับขึ้นไปด้านบนนะครับเมนูกลับ ผมจะใช้รูปนี้แล้วกันนะครับรูปเป็นลูกศรสีดำตรงนี้ ผมจะแตะไว้ตรงนี้ครับปึ๊บ แล้วรูปนี้ครับเราก็ทำการคลิกขวาครับแล้วก็ใส่ปุ่มลิงก์ครับลิงก์กลับไปหน้าเกี่ยวกับ krubom ปึ๊บแบบนี้ครับแล้วเราทำการ Copy ครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ เราสามารถเพิ่มไว้ตรงปุ่มตรงไหนก็ได้ผมจะมาไว้ตรงนี้ครับแล้วก็ขนาดเล็กลงนิดนึงนะครับ แล้วก็ Ctrl V อีกครั้งหนึ่งครับเอามาไว้ในส่วนของหน้านี้โอเคหน้านี้อาจจะสีดำใช่ไหมครับเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับคุณครูก็เลือกวิธีการเปลี่ยนสีของคุณครูได้นะครับเป็นปุ่มขาวแบบนี้ก็ได้ นะครับแบบนี้นั่นเองปุ่มกลับนี้จะทำหน้าที่ยังไงก็ย้อนกลับไป เรามาดูผลครับการที่เราจะมาดูผลครับเราก็คลิกคำว่าตัวอย่างครับ คลิกคำว่าตัวอย่างจะเห็นหน้าเว็บของเราเป็นในลักษณะนี้ครับหน้าเว็บของเราเพื่อกดไปที่เกี่ยวกับ krubom ครับเขาก็จะลิงก์มาที่เกี่ยวกับ krubom ถ้าเราไม่ทำอะไรเราสามารถเลื่อนดูเป็นส่วนแบบนี้ได้เห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าฉันอยากกดข้อมูลพื้นฐานเขาก็จะลิงก์มาที่ข้อมูลพื้นฐานครับ แล้วเราก็กดกลับไปก็จะลิงก์กลับมาที่เมนูแบบเดิมไปประวัติส่วนตัวก็จะลิงก์มาที่ประวัติส่วนตัวครับกดกลับนะครับก็จะลิงก์กลับมาเมนูแบบเดิม กดมาที่ประวัติการทำงาน ก็จะกดกลับแบบนี้ได้นะครับปุ่มนี้คือเราไม่สามารถกดกลับได้เพราะเราไม่ได้ทำไปที่หน้าหลักแต่เขาจะมีหน้าหลักแบบนี้ครับเราก็สามารถกดหน้าหลักแบบนี้ได้หรือจะไปหน้าเนื้อหาแบบนี้ก็ได้การเรียนรู้แบบนี้ก็ได้เห็นไหมครับเราสามารถมีจุดเชื่อมโยงได้หลากหลายนะครับ ลองกดไปดูที่ชิ้นงานก็จะไปที่ชิ้นงานแบบนี้ครับ จะเห็นว่าหน้าและส่วนมีความแตกต่างกันประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับ เรามือถือเล่นได้ไหม เป็นคำถามที่เกิดขึ้นมาครับ สามารถแสดงผลได้เช่นเดียวกันครับ เมื่อเว็บของเราไปอยู่ในบนหน้าจอมือถือครับ กดเกี่ยวกับ krubom เห็นไหมครับ ก็กดไปพื้นฐานข้อมูลก็จะมีลักษณะแบบนี้ กดกลับไปก็กลับได้ เราก็สามารถตกแต่งนะครับ ให้สวยงามได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปกดปุ่มกลับอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะสามารถทำได้ทั้งหน้าจอมือถือและก็ในคอมพิวเตอร์นะครับ โอเค นี่คือลิงก์เกี่ยวกับภายในและการดูประมวลผลตัวอย่างนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ